ถ้าบ้านไหนเด็กกินนมเก่าแล้วพอเปลี่ยนนมใหม่ให้กินน้อยลงหรือไม่กินนะผสมนมใหม่ให้น้อยกว่าเดิมนะคะใส่ทีละหยด2หยดก็ได้ค่ะ ใส่เพื่อให้เขาชิน ใส่ทีละนิดทีละนิดให้ท้องเขาชินแล้วก็ให้จมูกเขาชินกลิ่นนะคะเดี๋ยวเขาจะกินเองถ้าใส่เยอะเขาก็จะไม่กิน ลองผสมน้อยลงกว่าเดิมค่ะ ลองปรับดูค่ะผสมน้อยลง ผสม2หยด3หยดแล้วไม่กินก็ผสมให้น้อยลงกว่าเดิมแต่ให้มีนมใหม่ด้วยต้องค่อยๆทำไปทีละนิดค่ะ ไม่อย่างนั้นนมเก่าอ่ะมันไม่ดีไม่มีประโยชน์ต้องเปลี่ยนให้เขาต้องมีความพยายามมากที่สุด ตัวนี้ลองปรับเปลี่ยนแล้วนมใหม่ให้หยดเดียวก็ไม่กิน เพราะว่าเขาแพ้เขากินแล้วเขาอ้วก อาการแพ้นมไม่ใช่ท้องเสียนะคะอาการท้องเสียนี่คือแบบยังท้องยังรับไม่ได้ลำไส้ยังรับไม่ได้เปลี่ยนกระทันหัน เหมือนเราไปกินอาหารร้านใหม่ๆอ่ะแล้วเรารู้สึกท้องเสียแบบนั้นค่ะท้องเขารับไม่ได้ ถ้าอาการแพ้นมก็คือจะอ้วกอ้วกด้วยท้องเสียด้วยนะคะอาการแพ้นม สะบัดเต็มไปหมด เอาดู กระโดดอะไรไปอย่างนั้นตกใจ น้องหมีน้องหมีน้องหมีกินเองได้แล้วแต่กินได้น้อยเพราะว่าลิ้นเขายังสั้นเขาเลียกินนมเองไม่ได้ เดี๋ยวพี่สโนจะต้องป้อน ป้อนนมต้องพยายามให้มากนะคะถ้าคิดว่าไม่มีเวลาจะต้องไปทำงานอย่ารับไซส์เล็กมาค่ะ รับไซส์เล็กมาโอกาสที่จะไม่กินนมมีเยอะมากตายเยอะมากค่ะ มาปรึกษาพี่สโนตายเยอะมากและที่ไม่ได้ปรึกษาอีกอะตัวเล็กๆอะ จะตายเยอะขนาดไหน เพราะเขาไม่กินไซส์เล็กเขากินนมเองไม่เป็นต้องพยายามป้อนป้อนแล้วเขาก็หันหน้าหนีต้องล็อกคอค่ะพี่บ้านพี่สโนก็เป็น ต้องล็อกคอป้อนแล้วก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าเขาจะกินถึง1 syringe อ่ะเพราะเขากินทีละหยดกินทีละหยดแล้วเขาก็ไม่กินแล้ว แล้วก็ต้องป้อนอีก อย่างน้องหมีเนี่ย5 วันนะกว่าเขาจะแบบดูดกินนมอ่ะ กว่าจะเลียได้อ่ะ คือไม่ยอมกินเลยแล้วก็จับก็ไม่กินต้องเอาวางเอาวางแล้วต้องค่อยๆป้อนให้อารมณ์ดี ดื้อดื้อมากน้องหมีอ่ะ เนี่ยเขาจะกินกับพวกพี่ๆเขาไม่อยากให้ป้อนไม่อยากให้จับจับตัวก็ไม่กินห่วงเนื้อห่วงตัว พอเอาเขาวางแล้วมาป้อนเขาก็ถึงจะกินแต่ก็กินบ้างไม่กินบ้างไม่ได้กินทุกครั้งนะคะ ไม่ได้กินทุกครั้งที่ให้ป้อนนะ เดี๋ยวพี่สโนลองป้อนดู เรื่องเขาเยอะน้องหมี แบบอินดี้อ่ะลูกอ่ะ เนี่ยต้องค่อยๆป้อนเห็นไหมก็ไม่เอา ขนาดพี่สโนไม่ได้บีบนมแรงนะ ก็มีสะบัดสะบัดอะไรเงี้ย แม่ก็มองไม่เห็น จะจับให้ท่าดีๆก็ ดูกิน เนี่ยเขาจะอย่างเงี้ย คือต้องใช้เวลามากๆนะคะเลี้ยงตัวเล็กๆนะ คุณสามารถป้อนนมได้ไหม1 ชั่วโมง เพื่อให้เขากินเห็นไหมไม่เอา เดี๋ยวก็ต้องรอให้อารมณ์ดีแล้วก็มาป้อนใหม่ เว้นไปสัก5 นาที10 นาทีก็ป้อนใหม่ ถ้าคิดว่าไม่มีเวลาเป็นชั่วโมงในการป้อนนมต่อ1 ครั้งอ่ะอย่ารับค่ะอย่ารับไซส์เล็ก หรือไม่ควรรับมาเลยศึกษาก่อนทำใจก่อนว่าได้ไหมเอาลูกอะ อะไรอะคายเคี้ยวอะไร เดี๋ยวดูกินเห็นลิ้นเขาไหมลิ้นเขาจะสั้นมากเขาไม่สามารถกินเองได้ แต่เขาก็อยากกินอะอยากไปกินกับพี่อะอยากหัดอะเด็กดื้ออะ เนี่ย ก็กล้ากลัวๆในการกินเพราะเขากินแล้วเขาสำลักแล้วเขาก็รำคาญเขาก็ไม่อยากกินเหมือนเรากินน้ำอ่ะแล้วเราสำลักอะเราจะอยากกินอีกไหมอะเราก็ไม่อยากกินแล้ว นี่5-6 วันนะคะที่เขาแบบ เลียกินแบบนานๆปกติหยด2 หยดก็ไม่เอาเบือนหน้าหนีแล้ว คือช่วงแรกๆอ่ะ คือแบบ ลำบากมากนะคะถ้าไม่มีความพยายามจะท้อเลยอ่ะ มีแต่บอกน้องไม่กินนมน้องไม่กินนมทำยังไงคือต้องล็อกคอ ไปดูคลิปเก่าๆอะค่ะว่าเขาไม่กินเป็นยังไงแรกๆอะ ดื้อน้องดื้อ